เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่กดอย่างนี้เลยเนี่ยกดปั้งปั้งไปเลยเนี่ย <laughs> นะผมสำหรับคลิปนี้ก็เปิดตัวเลยครับผมนะครับผม เปิดตัวเปิดตัวโอ้ไม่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 มีลุ้นไม่มีอะไรเลยครับมาถึงก็เปิดฉากเข็นรถเลยครับทุกคน <laughs> แล้วผมก็ เป็นรถขุดวอลโว่นะทุกคนนะเป็นรถขุดวอลโว่อ่า E E C หนึ่งหกศูนย์นะครับร้อยหกสิบ C นะครับผมนะไอ้บ้าผมเรื่องวอลโว่ดิผมไม่ไม่ไม่รู้เลยผมรู้แค่โกเบแคทโคบสุ ซานี่อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็ประมาณ ส่วนเรื่องวอลโว่ผมไม่ค่อยรู้นะทุกคนนะก็มีน้องขอมามีน้องอยากเห็นนะครับว่าอยากเห็นรถขุดวอลโว่เอ้ยทำไมเครื่องหายไปไหนวะเนี่ยเครื่องไม่มีแล้วมึงขับได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ให้ตายเถอะซาร่า ให้ตายเถอะเครื่องไม่มีแล้วขับได้ไงเหรอลูกพี่ให้ตายเถอะ <laughs> นะผมก็เป็นรถขุดวอลโว่นะส่วนบุกกี้ก็จะเป็นบุกกี้แคทนะผมนะ <laughs> วอลโว่เขาไม่มีบุกกี้แถมมาให้นะครับผมก็ต้องซื้อบุกกี้เองนะครับผมนะทำไมรถมัน มันเดินทะลุได้วะเนี่ยอะไรของพี่แกวะเนี่ยเป็นวิญญาณรถเหรอวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นวิญญาณนะผมก็ ขนาดประมาณ สิบ สิบสิบหกตัน ครึ่งนะผมนะประมาณนั้นนะผมเพราะว่าเป็นร้อยหกสิบนะวอลโว่นะผมวอลโว่ไฟ แอล อี ดี สว่างจ้า สวยงามตามท้องเรื่องวาซาน <laughs> เมื่อกี้ศูนย์จุด อ่าหกอ่าศูนย์จุดหกแล้วกันเนาะเดาแม่งไปเลยนะผมใครใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมอันนี้ผมเดานะ เมื่อกี้ศูนย์จุดหกนะผมอ่าไฟ แอล อี ดี นะผมสว่างจ้า อ่าเครื่องยนต์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใบแท็กเอ่อ น่าจะหกสิบเซนหรือเปล่านะครับผมนะ ใบแท็ก ไม่หกสิบก็แปดสิบอ่ะทุกคนนะผมแต่แต่ดูคร่าวๆนี้น่าจะหกสิบนะแต่ถ้าสเปคจริงๆน่าจะแปดสิบเซนนะทุกคนนะ ไม่แปดสิบก็หกสิบนะ roller สองสี่ เอ่อสอง สี่หกหกตัว roller หกตัว carrier สองตัวแล้วกันนะทุกคนนะ นะผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอ่อออกการโยนดินแล้วกันนะทุกคนนะย้ายดินย้ายดินนะเป็นงานแม่งทำอะไรก็ไม่เสร็จสักทีบ้าเอ้ย นะเอาแล้วรถคันนี้มันไม่มีหมวกข้างในนี่หว่าอันนี้เป็นอ่าเทรลเลอร์ลากรถเกียร์นะผมก็เลยเอามาใช้งานนะทุกคนนะ <laughs> นะผมผมผมก็เลยเอามาใช้งานเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรนะครับทุกคน <laughs> นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราดูเอามุมมองการขับแบบสมจริงแล้วกันนะครับผมนี่นะผมนะ ก็ ข้างข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ผมจะอ่ ขับเมาส์นะทุกคนนะอันนี้เป็นฝั่งขวาอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรถแล้วก็ขับวันนี้ตักใส่ dumper นี่นะผม ตักใส่ dumper dumper ไอ้ตีตะขาบนะทุกคนนะ ไม่มีเร่งเครื่องนะไม่มีระบบเร่งเครื่องนะบุ้งกีก็ใหญ่พอสมควรนะครับทุกคน ฟังเสียงเดินซะก่อนอู้เสียงเดินแม่งไพเราะมากครับทุกคนครับ มีมองภายในอยู่นะ เสียงเดินไพเราะมากครับทุกคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับมุมมองนี้ขึ้นรถแล้วกันเนาะเปิดประตูไม่ได้นะทุกคนนะเปิดประตูไม่ได้แล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ยมึงจะเดินเร็วไปไหนวะเนี่ย มึงจะโอ้โหจะเดินเร็วนะเป็นรถขนาดร้อยหกสิบนะทุกคนนะเป็น เอ่อสิบหกสิบเจ็ดตันนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับผมรถขุดวอลโว่เป็นรถที่ใหญ่นะทุกคนนะใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอารถเล็กมาแล้วกันนะรถใหญ่หาไม่ได้นะทุกคนนะ รถใหญ่ไม่มีนะครับ มีแต่ด้วยนะทุกคน จะว่าไปเนี่ย บุ้งกีอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะทุกคน คือบุ้งถามว่าบุ้งกีเล็กมีไหมก็มีครับแต่มันใส่ไม่ได้นะทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จมไปอย่างนี้เลยวะเนี่ย เรียบร้อยครับขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับประมาณนี้นะทุกคนนะเอ้ยบุ้งกีมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย อืมมันใหญ่เกินคาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมใส่บุ้งกีตัวนี้แล้วกันนะผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปว่ะ นะครับทุกคนครับอ่าบุ้งกีตัว ตัวนี้อ่าปึ๊บปึ๊บมันต้องอันที่สองมันถึงจะใส่ได้นี่บุ้งกีตัวนี้แต่มันจะขยับนะแต่มันใส่ไม่ได้อะ แต่มันจะขยับนะครับทุกคนครับ นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ นี่ก็ เอา ใส่ดีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ ใส่ดีไหม เอาไปไปไปใส่เลยไปใส่เลยไปใส่เลย นะผมบุ้งกีตัวนี้รู้สึกมันจะใหญ่เกินไปนะทุกคนนะ ผมว่ามันใหญ่เกินอ่ะมันมันจะเทอะทะกันไปแต่มันตัวนั้นมันจะขยับได้ไงบุ้งกีตัวนั้นอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกวะ ไม่เป็นไรหรอกวะเนาะ เป็นไรหรือเปล่าวะเนี่ย เออ มันรู้อาจจะรู้สึกเคืองขัดขัดตาไปนิดนึงอ่ะ เนี่ยมันจะขยับแบบเนี้ยยึงยั้งยึงยั้งแบบเนี้ยแต่เนี่ยยึงยั้งยึงยั้งเนี่ยทุกคนนะ เนี่ยแบบเนี้ยแต่ว่า อ่ามันจะสมส่วนกันนะทุกคนนะเนี่ยเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะเนี่ย โอเคก็ ก็กลับไปใส่ตัวเดิมนะผมนะ <laughs> คุณแล้วก็จะทำทำไมวะเนี่ยโอ้โหให้ตายเสียซาร่า โอ้ยไปกลับไปใส่ตัวเดิมนะมันรู้สึกว่ามันจะไม่ดีนะทุกคนไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ คือโอเคขึ้นเทรลเลอร์กันเลยครับผม วันนี้ออกงานไม่ค่อยไกลนะทุกคนนะ ก็ ถามว่าผมมีมานานยังผมมีมานานแล้วนะครับ ก็วอลโว่คันนี้นะครับผม คือไม่ได้เปิดตัวสักทีนะทุกคนนะใครอยากได้ก็หาตามเว็บเลยครับทุกคนนะผมไม่แจกนะ <laughs> ช่องเราไม่ไม่มีแจกนะครับช่องผมไม่มีแจกนะแล้วก็ เอ่อไม่ต้องทักเฟซไปนะทุกคนนะ เออคือแบบ ไม่มีคนโทรมาว่ะ แบบ มึงจะโทรมาทำไมกูไม่รู้เข้าใจนะครับทุกคน คือมีอะไรทักเพจไปเลยนะทุกคนนะมีอะไร อ่าสงสัยอะไรตรงไหนทักเพจไปได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องโทรมานะครับ คือผมไม่รับอยู่แล้วนะทุกคนนะไม่ต้องโทรมานะครับคือมีเด็กเกรียนโทรมาครับทุกคนครับ โทรมาแบบ โทรมาแม่งบ่อยมากโอ้โห คือไม่ต้องโทรมานะครับมีอะไรก็ทักเพจไปได้เลยนะครับ นะครับผม คือแบบเออคือมีคนเคยโทรมาแล้วผมพอรับพอพอผมรับโทรศัพท์แม่งก็พูดกวนตีนสัตว์ <laughs> โอ้พูดกวนตีนเนี่ย ผมก็เลยไม่รับเลยครับ นะมีอะไรก็ทักเพจไปนะผมถ้าถ้ามีสาระผมก็จะตอบถ้าไม่มีสาระก็ไม่ตอบเหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้ามีสาระก็จะทักบางคนแม่งไออะไรส่ง ส่งเยี่ยมมาเนี่ยส่งเอ่อ กดมั่ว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 กดมั่วมั่วมาแล้วก็ส่งมาอย่างเงี้ย เมื่อกี้ให้กูตอบยังไงไอ้บ้า โอ้ย ส่งมั่วๆมาเลยครับพิมพ์แบบกึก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 อ่ะเออประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผมก็ถึงที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราลดลงกันเลยแล้วกันนะ แวบตึมโอเคนะครับผม วันนี้รถขุดวอลโว่มานะครับผมรถขุดวอลโว่ วอลโว่นะครับผม เย้ยแม่งแรงยิ่งมากเลยวะแต่ผมชอบเสียงเดินนะ แต่มันรู้สึกมันกึกกึกกักกักไปหน่อยนะทุกคน <laughs> เหมือนรถจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ คือ ปื้อโอเคมีไฟว่ะเอ้ยมีอยู่นี่ว่ะ ทดสอบลองการขุดโคลนดูนะผม นี่ขุดโคลนได้นะขุดสะอาดเลยแหละ แต่ความเร็วนี่โอ้โห แทบจะไม่มีเลยครับผมนะ <laughs> ความเร็วแทบจะไม่มีแล้วเดี๋ยวผมลองปรับความเร็วขึ้นอีกดูดิอ่าความเร็วอู้เกียร์ร้อยห้าสิบเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้ ร้อยห้าสิบมึงช้าขนาดนี้เลยวะเนี่ย อุ้ยถ้าเป็นโกเบแคทนี่แบบจวดเลยนะทุกคนร้อยห้าสิบเนี่ย แต่ว่ารถรถคันนี้เป็นรถที่ช้ามากเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่าไปอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขานะผมนะ ตึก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  โอ้แต่ลุยคนสบายครับทุกคนครับ เดี๋ยวไปเอา dumper มาก่อน เรามีรถ dump อยู่แถวนี้ไหมวะ เดี๋ยวผมจะตักดินในนี้นะครับทุกคนครับ เทข้างนอกได้ปะเทไม่ได้ปะ เทไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้ยรอ คือต้องเอารถมาปั่นอะรถรถปั่นมาปั่นเลยนะทุกคนนะตรงนี้ตรงบริเวณนี้ตรงที่เป็นโคลนๆอะ เอารถปั่นมาปั่นได้ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นรถตีดินอะนะครับ ปือโอเคเราจะไปตักดินข้างในออกนะทุกคนนะโอ้โหดูดู มึงจะกระตุกทำไมวะเนี่ย ให้ตายเถอะ อย่ากระตุกดิลูกพี่ นี่ครับผมมีวิชาแมคโครต้องใช้นะครับเพราะว่าแมคโครมันสามารถช่วยตัวเองได้สบายเลยนะทุกคนนะนี่โอเค ไปเลยครับผมไปเลยครับเดี๋ยวเขาพูดเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวให้เขาอยู่นะครับนี่ในในหมู่บ้านนี้นะครับทุกคนครับ <laughs> ในหมู่บ้านนี้นะครับ ชื่อโอเคตักเลยครับผม จวดเลยครับผมจวดเลยครับ แวบโอเคมาเดี๋ยวไปเอา dumper มาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ดัม dumper dumper <laughs> โอเคพอนะโอเค ครับผม dumper นี่ต้องถอยหลังนะทุกคนนะ มันถึงจะเร็วนะครับ มันถึงจะเร็วนะทุกคน นี่ถ้าถ้าเดินหน้าไปมันช้านะทุกคนนะ <laughs> ถ้าเดินหน้ามันช้านะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เอา dumper ไปก็คือมันจะได้ เอาแบบว่า ลุยโคลนได้นะครับทุกคนครับนี่นะครับลุยโคลนได้สะดวกนะครับผมนะนี่ มานี้นะครับผมนะ เอาอีกบ้าเอ้ยมือไปโดนอีกให้ตายแต่ซาร่า <laughs> ซาร่ามาตลอดนะทุกคนนะครับผม เออสวัสดีครับพี่เออเหยียบโอ้โหมึงไม่กลัวอะไรสักหน่อยเลยเหรอ สวัสดีครับอันนี้เป็นตลาดนะครับโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้รถไถห้างนะครับผมนะ <laughs> โอ้ตรงนี้เป็นซากปรักหักพังด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ อุ้ยชนเสาไฟ เฮ้ยเข้าตรงนี้ก็ได้นี่ลวดหนามนี่ ลวดหนามกั้นไว้นี่นะนะครับผมเข้าได้นะเนี่ย ลวดหนามไม่มีประโยชน์เลยครับผม <laughs>
Pertinho da sua casa.
ไอ้หมามุ้ยยามาอีกแล้วโอ้โห
Deliciosas pamonhas, pamonha, pamonha, pamonha.
ใจเย็นดิลูกพี่
Venha conferir aqui nosso carro.
มึงปะมุ้ยจ่าอะไรแถวแถวนี้วะเนี่ย <laughs> รำคาญมากเลยนะครับไอ้หมามุ้ยยาเนี่ยโอ้โห
Pamonha gostosa, pamonha cremosa. Venha aproveitar.
เฮ้ย รถติดรถติด
Pamonhas quentinhas, do jeitinho que você sempre.
อ๋อไปได้แล้วไปได้แล้วโอเค ปืหนีครับผมสบายครับก็คือลุยแบบลุยสบายได้เลยนะทุกคนนะ แบบสบายมากอ่ะแบบรถรถคันนี้มัน ชอบมากอะทุกคนนะ ลุยลุยคนแบบลุยสบายเลยเฮ้ยเหี้ยเต็มเลยเหรอวะมึงกี่เดียว เฮ้ยเต็มเลยว่ะ โหดเกินลูกพี่โหดเกิน โหดเกินลูกพี่บางทีอะ เมื่อกี้เดียวเต็มเลยครับทุกคนครับ <laughs> ไม่ใส่ได้น้อยชิบหายเลย เออโอเคครับผมจะมาเทแถวๆนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เนี่ยคือแบบโคลนคืออะไรเลยครับผมนะ <laughs> โคลนคืออะไรครับผมนะเออโคลนคืออะไรเลยครับเนี่ย โอ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 คว่ำเดี๋ยวคว่ำเหมือนแมปนั้นอีก นะผมแมปนั้นยังไม่ได้ไปช่วยเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไม่ขับยากยิ่งมากเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขับยากเกินไปเอาเอาหมุนหมุนมาข้างหน้านี่เนาะ ปึ๊บ เกมผมเราจะเทตรงบริเวณนี้นะทุกคนนะ เราจะเทตรงนี้ปุ๊บเราก็สวิงเลยครับผมนะ <laughs> นี่ง่ายมากครับผม ง่ายจริงครับโอ้โหง่ายมากครับ อะไรจะง่ายขนาดนี้ครับนี่ครับง่ายมากครับ ปื้อแล้วก็ดัมครับผมนะดันขึ้นดัมเลยเฮ้ยยังยังไม่ได้ซื้อที่เหรอ ยังไม่ได้ซื้อที่นะครับ โอเค ปุ๊บนี่ดัมไปเลยครับผม เจอจวดไปเลยครับผมนะ ปื้อโอ้ยเชี่ยชน ปื้อไปเลยครับผมไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคว่ำนะเว้ย เฮ้ยมันคว่ำง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้อะไรของพี่แกอุ้ยไปเร็วยังวะ ฟื เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดูดูท่าเบรกซะก่อน <laughs> เฮ้ยขับยากอยู่นะคนเพราะว่ามันตรงกันข้ามหมดเลยอะ โอเค บุ้งกีเดียวเต็มครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนครับบุ้งกีเดียวเต็มนะครับ อ่าอันนี้ดินดินติดบุ้งกีครับทุกคนครับ ปื้อ ปื้อบุ้งกีเดียวเต็มครับอันนี้ผมว่าจะมาโยนดินออกอยู่นะนะ รถขุดวอลโว่ครับทุกคนครับวอลโว่มาเลยครับผม VOLVO EC ร้อยหกสิบครับทุกคนครับ อี ซี ร้อยหกสิบนะครับคันนี้นะครับผม เอ่อถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับวอลโว่ วิ่งดินประมาณไม่รู้วิ่งดิน ไม่กี่เที่ยวหรอกมั้งนะ โอ้แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มอ่ะโอ้โหแบบง่ายมากเลยนะทุกคนนะ <laughs> แป๊บเดียวเต็มอ่ะ เจอ ไปครับเดี๋ยวเราไปขับ dumper กันต่อ มาผมใครจะเอาดินมาเลยครับโอ้โห เห็นไหมเดินหน้ามันช้านะทุกคนนะแต่ถอยหลังมันจะเร็วนะครับ อันนี้เป็นรถปลูกข้าวโพดของเรานะเนี่ยนี่ครับผมเขาเตรียมรอไว้นานแล้วนะครับเดี๋ยวไปปลูกตรงที่ไถไถด้วยนะครับทุกคน ผมเตรียมรอไว้นานแล้วนะครับทุกคน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนี้ก็จะปลูกเป็นข้าวโพดเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมนี่ข้าวโพด นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาปลูกเป็นข้าวโพดเหมือนกันนะครับ จือดำเลยมึงจะไปซื้อที่อีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหให้ตายเดี๋ยวเปิดประตูไว้ก็ได้ อืมยังไม่ได้ซื้อที่เลยครับผมซื้อที่ก่อน ต้องซื้อที่นะครับถึงจะดำได้นะครับ จือเอาดำลงครับผม ปือ เอาไปเลยครับผม จวดจวดจริงๆครับผมจริงๆจวดๆนะครับผมนะ ปือ ไปยากหรือเปล่าทางนี้ ชนต้นไม้ซะเนาะ ปือสบายครับผมนะทางสบายอุ้ยอุ้ยทำไมมีขรุขระบ้างวะ เหมือนรถถังเลยครับทุกคนครับ <laughs> เหมือนรถถังเลยครับ ไปเลยครับผม อ่าแน่นอนทำไมมันไม่เห็นสิ่งตามเสียงเราเลยวะเนี่ย <laughs> ตายเดี๋ยว เนี่ยโอ้โหดูมันวิ่งดิ จือ นี่ผมเราไม่ต้องกลับรถเราไม่ต้องบิดแท็กครับทุกคนครับเราหมุน สวิงหมุนได้เลยนะครับแม่มันช่างสะดวกสบายซะเหลือเกินนะครับ สะดวกสบายยิ่งนักนะครับผม โอ้แต่รถรถช้ามากครับทุกคนครับยอมรับครับรถช้ามากครับดิ หรือผมผมผมเคยขับรถเร็วมาแล้วมาขับรถช้าเหรอวะเนี่ย เออเราเคยขับรถเร็วๆมานะครับทุกคนมันมันมันก็เลยเป็นช้าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเทต่อนะครับผม แวบเทตรงไหนบอกได้นะครับ บอกได้นะครับบอกได้ครับ เฮ้ยตรงนี้เป็นน้ำอุ้ยสบายครับทุกคนครับถ้าเป็นน้ำมันสบายเลย นะครับไม่มีอะไรที่หยุดเราได้นะครับผม เจอ ตรงนี้แม่งเราทำนานแล้วเนี่ย นี่มีต้นมะพร้าวด้วยเหรอวะเนี่ย งานตัวนี้นี่ไม่รู้ว่ารถอะไรมาขุดบ้างนะทุกคนมันอย่างเยอะเลยครับ <laughs> โอ้ไม่เสร็จสักทีครับเนี่ย ให้ตายเถอะ หลายคันมากครับ น่าจะเป็นรถที่เอามาทดลองอะมั้ง เฮ้ยชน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  ปืนรถเยอะมากครับทุกคนที่เอามาทดลองตรงนี้นะครับทุกคน <laughs> ไม่หลายคันชิบหายเลย ทั้งอ่าโกเบ โกเบเอ่ออะไรวะโกเบ โกเบรุ่นแปดแล้วก็มี เอ่ออะไรวะ มีโคมัสุนะครับทุกคน <laughs> มีโคมัสุแล้วก็มีวอลโว่เนี่ยสามคันแล้วเนี่ยมาทำงานตรงนี้เนี่ย ยังไม่เสร็จเลยนะ โอ้ดินเยอะชิบหายเลยครับ โอ้ดินเยอะชิบหายเลยนะครับหลายรถอยู่ในเนี่ยว่าไปเนี่ย โอเคหมดเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยสิบแปดนาทีแล้วโอ้โหเอา เดี๋ยวคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันโวนะครับก็รถก็ประมาณนี้นะผมก็ดินที่เหลือเดี๋ยวผมตักออกเองแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็เราจะปลูกข้าวโพดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอารถไถมาไถแล้วก็ จะปลูกข้าวโพดนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม <laughs>